สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดนะครับช่องแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับวันนี้แสนบวกหน่วยบนนะครับบวกสามคงที่นะครับแสนหน่วยบนสามคงที่นะครับแสนหน่วยนะครับเนี่ยแสนหน่วยบวกสามนะครับผมแสนหน่วยบวกสามนะครับก็สิบหกมิถุนาเป็นตัวตั้งนะครับผมห้าหนึ่งหกเก้าหกเจ็ดนะครับห้าหนึ่งหกเก้าหกเจ็ดห้าเจ็ดนะครับสิบสองนะครับผม ห้าเจ็ดเป็นสิบสองบวกสามเป็นสิบห้าใส่ห้านะครับเป็นเลขดับนะครับออกแปดสามหลักหน่วยเป็นเลขสามเลขดับเป็นเลขห้านะครับหนึ่งกรหนึ่งกรกฎานะครับสิบหกกรกฎานะครับสามแปดนะครับสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกสามก็สิบสี่ให้สี่เป็นเลขดับนะครับออกห้าสามหลักหน่วยเป็นเลขสามเลขดับเป็นเลขสี่ครับสิบหกกรกฎานะครับหนึ่งสิงหานะครับแปดหกนะครับสิบสี่นะครับบวกสามเป็นสิบเจ็ดนะครับให้เจ็ดเป็นเลขดับออกเก้าสองหลักหน่วยเป็นเลขสองเลขดับเป็นเลขเจ็ดนะครับผมหนึ่งสิงหานะครับสิบหกสิงหานะครับห้าหนึ่งเป็นหกนะครับบวกสามเป็นเก้านะครับผมได้เก้าเป็นเลขดับนะครับออกแปดแปดหลักหน่วยเป็นเลขแปดเลขดับเป็นเลขเก้านะครับสิบหกสิงหานะครับ หนึ่งกันยานะครับผมเก้า หนึ่งเป็นสิบบวกสามเป็นสิบสามนะครับผมให้สามเป็นเลขดับออกเก้าแปดหลักหน่วยเป็นเลขแปดเลขดับเป็นเลขเจ็ดเอ้ยเลขดับเป็นเลขสามครับผมในส่วนของหนึ่งกันยาสิบหกกันยานะครับผมเก้า เจ็ด สิบหกนะครับเนี่ยเก้า เจ็ด สิบหกนะครับบวกสามเป็นสิบเก้าให้เก้าเป็นเลขดับนะครับออกห้า เจ็ดหลักหน่วยเป็นเลขเจ็ดเลขดับเป็นเลขเก้านะครับสิบหกกันยาหนึ่งตุลาต่อเลยครับสองห้านะครับ สอง สาม ห้านะครับบวก บวกสามเป็นแปดนะครับผมเนี่ยได้แปดเป็นเลขดับออกเก้า ออกห้าเก้านะครับออกห้าเก้าหลักหน่วยเป็นเลขเก้านะครับผมเลขดับเป็นเลขแปดนะครับหนึ่งตุลานะครับผมสิบหกตุลานะครับผมแปด สาม สิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่ให้สี่เป็นเลขดับนะครับผมออกสาม แปดหลักหน่วยเป็นเลขแปดเลขดับเป็นเลขสี่ครับผมแล้วก็หนึ่งพฤศจิกายนนะครับสอง หนึ่งเป็นสามนะครับสามบวกสามเป็นหกนะครับผมก็ได้หกเป็นเลขดับออกสี่ศูนย์หลักหน่วยเป็นเลขศูนย์นะครับเลขดับเป็นเลขหกในส่วนของหนึ่งพฤศจิกายนนะครับสิบหกพฤศจิกายนนะครับห้า สี่เป็นเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับได้สองเป็นเลขดับนะครับผมได้หลัก ออกสี่ หกนะครับหลักหน่วยเป็นเลขหกเลขดับเป็นเลขสองนะครับผม แล้วก็ในส่วนของหน่วยล่างสูตรที่หก หนึ่งธันวาหกสามนะครับเก้า หนึ่งเป็นสิบนะครับบวกสามเป็นสามนะครับเลขดับได้แก่เลขสามนะครับในส่วนของ หน่วยล่างสูตรที่หกนะครับผมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดอยากรู้เลขดับนะครับต้องดูได้ที่ช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับผม